เด็กสายตาสั้นใส่แว่นแล้วต้องเช็คสายตาอีกไหม คลิปนี้เอิญมีคำตอบให้ เด็กวัย ห้า ปีขึ้นไปที่ยังไม่มีปัญหาทางด้านสายตา จะต้องตรวจเช็คสายตาตลอดช่วงวัยเรียนอย่างสม่ำเสมอทุก หนึ่งถึงสอง ปี ส่วนเด็กที่ใส่แว่นตาอยู่แล้ว ควรตรวจเช็คสายตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพราะสายตาของเด็กๆยังคงมีการพัฒนา และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดปัญหา เด็กๆอาจไม่สามารถบอกกับพ่อแม่ได้อย่างชัดเจน ทำให้การรักษาล่าช้า และส่งผลต่อการมองเห็น เป็นอุปสรรคต่อการเรียนและการพัฒนาของเด็กได้ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสังเกตลูกน้อยกันด้วยนะคะ คลิปสาระดีๆแบบนี้รีบกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ไว้เลย มาค้นหาแว่นตาที่ใช่สำหรับลูกน้อยกันที่แว่นด็อกเตอร์อายได้นะคะ